หวัดดียามมื้อเช้าพี่น้อง ลมขนาดเลย <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> ทำไม เอ้า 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 <laughs> ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ชื่ออะไร ฮะ อะไรนะ
ชื่อจูหมิง
จูหมิง <laughs> โอ้ จำชื่อได้ เกาหู มันใช่ไหม เกาหู หมาเกาหูแล้ว <laughs> จูหมิง หนาวเนาะ มันเริ่มหนาว เพิ่นก็เลยออก แผลกำลังอัน เพิ่นกำลังรักษาแผลเพิ่นเนาะ งามอยู่เที่ยวนี้นะ เอ้า น้องจูหมิงไปไหนล่ะ พอใจอยู่ เพราะว่าขีดเรียบอยู่อันนี้ งวดนี้หนาว ก็เลยอยากอวดพี่น้อง <laughs> เพราะว่าไอ้น้ำยางออกดีเนาะ เพิ่นหนาว โอเคอยู่ ถ้าเบิ่งว่า ราคายางมื้อนี้สิกิโลจักบาทเนาะ มันหนัก เพิ่นก็เลยตั้งไว้ <laughs> โอ้ ลวด ลวดบ่แข็งแรง เป็นสนิมเนาะ จะได้ซื้ออีกแล้วนี่ ลวดกะแพงเหล็กกะแพง ตกปีนี้แพงเบิดกูอย่าง ได้กี่ตัว ได้กี่ตัว ได้ตัวเดียว โอ้ยตายแล้ว โอ้ยมันบกัดบ่นี่ได้จักโตนี่
เป็นแรกจ้ะ
ป้า
มันบ่เคยกัดคน อย่าเฮ็ดเด้อ
อันมาตัวนี้มันมาแต่ใส่ป้าด
หมาก้านนี่บ่
จ้า
มันมาแต่พุ่นแล้วของตะมืดพุ่นแหละ พันมันน่ะ แปดโต
โอ้ย
น้องกิวบ้างในเด้อน้องกิวเด้อมันก็คือสิบ่กัดดอกเจ๊เออบ่เคยเห็นมัน
อันสุเจ้าสิเลี้ยงหมดนี่บ่
เดี๋ยวมีคุยกันไปกับ ลูกสาวก็จะมันอยากเลี้ยงหมด
แปดตัว <laughs> ได้วันไหนนี่เมื่อคืนบ่ วันไหนเมื่อวาน โอ้ยอย่างหงายท้องลูก อย่างหงายท้องมัน เอาวางลง เอาวางลง โอ้ยตา มีแต่สีขาวดัง <laughs> เอาไปใส่รถแล้ว
ครับ โอ้ยมัน เย็นเพื่อรถสิฮะ มามามา
<laughs> ยามหนาวเพิ่นว่า เป็นตะรวยคัก มื้อนี้ได้หลายแต่ว่า จังถ้าเบิ่งว่ากิโลจักบาทเนาะ <laughs> วันหยุดคึกคืนลูกหลานมันมาซอย <laughs> เปิดผ้ายางออกรถ ผ้ายางอันสีขาวกับสีนี้อันใดดีกว่ากัน
โอ้ ในเรื่องตัวนี้แหละครับ
เออ เอาไว้ปูรถค่อย
เฮ็ดไปไหน
โอ้ ยกตั้ง เอา ตั้งขึ้นเลย
เอาอันใส่มุมนี้ก้อนหนึ่ง
ครับ
อันนั้นเอาไว้ข้างกลางแล้ว นี่ นี่เอาขึ้นมานี่ นี่ เอาส้นจังซี่แหละนี่
เลยก็เอามาละ
ขึ้นจุๆ พี่ เออ
โดเรมอนมาละ
เทซิดๆ อันก้อนนี่ เพราะว่ามันยังเหลือหลาย
ใส่สามบ่ได้บ่ครับ ดังหนึ่งซะก่อน
มันจะใกล้ๆ
เออ เอาขึ้น เอาขึ้นข้างกลางนี่
ขึ้นกลางครับ
จ้า เอาขึ้นตัวนี้ ยกขึ้น อ๋อ 11 เข่ง อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นได้ห้าแล้วเนาะ ยังเหลืออีกหก
หนักอยู่
ชิดๆ กันเนอะ
เนาะ โอ้ จ้ะ
เอาสามก้อนไว้นี่
ครับ
จ้า เอาสามก้อนไว้เรียงกัน บ่แล้วจั่งเอาขึ้นทับๆ หั้นนะ อ่ะ เอาไปก้อน 1,000 เอาขึ้นนั่น เอาขึ้น หนึ่ง สอง สาม นี่
ครับ
จ้ะ
เนี่ยมีอย่างไฟมันยก
กวดบ่ มันจะกวนอะไรจ้ะ
อันนี้เฮามาซอยการกุศลไหน
เอา
เอา
มายกตาไข่
บ่ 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 มันยอมบ่ได้ 2 บาท นะฮะ รถเขาเจ้า
เต็ม 11 เข่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันมาโจกมาซิ
<laughs> ม้วนกุบ
หัวอาหาร มึงต้องเอาหัวอาหารอันดอกซากุระให้มันกินเด้อ
เก็บอาหารไปเก็บนั่นนี่
บอกพ่อมึงเลย ไม่งั้นมันบ่ใหญ่
เออ พอดี
เอาหัวอาหารปุ๊บ
ค่ะ สุพญา
เอาไว้แจนะนั่นก้อนนึงค่ะ บัดแล้วปิดท้ายกับกวบใส่เครื่องกลางแล้ว เออ แจมุมนั่นแหละ เทซะหั่นค่ะ
กูเป็นคนถือกองให้เลี้ยงเวนหัวตา
เดี๋ยวอันเดียวก้อนนี่ค่ะ อย่าพอเอาขึ้น เอาตัวนั้นเทก่อนมัน เออ ตั้งไว้หั่นแหละนั่นน่ะ
มันเป็นงานของเฮา
หน้าเพิ่นบูดๆ น้อยม่อนค่ะ เขาบ่ยิ้มบ่แย้มบูด
อันนี้คือคาแรคเตอร์ของมัน
เออ อันเทใส่มุมมันทั้งพีจ้า เออ นั่นแหละ
ใส่เครื่องกลางบ่
เออ
มันบ่กินขลุ
มันแน่นละกันละจ้า มัน
มันถ้าสิตกบอกมึงจี้กุมจี้
มันคือสิตก มันบ่ได้ตกได้อย่าง
เออ
เอา บ่ได้จะให้ออก มันบ่ได้ออกง่ายเด้อ เอาอยู่บ่ค่ะ
เอา
เอาปิดท้ายบัดนี้
ปิดท้ายเลยไหม
ปิดได้ มือบ่เปื้อนนะนะ
อีไพ่
มันสินั่น
จัดการ
ปิดแฮง ปิดแฮงจักหน่อยเด้อลูกเด้อ
ปิดแฮง
เออ จ้า โอ้ย แปดตัว <laughs> มีน้ำตาลสองโตเนาะ ป๊าด สุดทางเลี้ยงเลยสุเจ้าเอ้ย <laughs> ชาวสวน ชาวสวน สวัสดีค่ะ ไปขายยางก่อนค่ะ